ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ สโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เปิดบ้านแพ้นอริช ซิตี้ สโมสรคู่แข่งร่วมลีก ด้วยสกอร์ 2-1 ในเกมอุ่นเครื่องแบบปิดสนามแข่ง เมื่อวันศุกร์ที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างมากหลังจากที่สกาย สปอร์ตส์ ได้ออกมาเปิดเผยว่า นักเตะ 1 รายของนอริช ซิตี้ ที่มีผลเป็นบวกจากการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ได้ถูกส่งลงในเกมอุ่นเครื่องระหว่างนอริชและสเปอร์ที่อุ่นเครื่องกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และนั่นทำให้นักเตะคนดังกล่าวต้องถูกกักตัวเป็นเวลา 7 วัน คือต้องย้อนไปในวันเสาร์ที่ทางพรีเมียร์ลีกประกาศออกมาว่า จากการที่ตรวจหาเชื้อรอบล่าสุด ก็คือรอบที่ 8 มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมา 2 ราย และทางนอริชก็ออกมายืนยัน 1 ใน 2 ก็เป็นนักเตะของทางนอริช และตอนนี้ลงเตะอุ่นเครื่อง นักเตะอาจจะยังไม่ทราบผลการตรวจของตนเองว่าติดเชื้อโควิด ก็เลยลงไปเล่นเกมอุ่นเครื่องซึ่งนักเตะในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มากๆ เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในเกมอุ่นเครื่องเกมนี้จะมีใครได้รับเชื้อไปจากนักเตะรายนี้ของนอริชบ้าง ซึ่งถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าผมไม่ได้พูดถึงเกมอุ่นเครื่องเลยในเพจของผม เพราะผมไม่เห็นด้วยกับการเตะอุ่นเครื่องแม้แต่น้อย ผมเห็นด้วยกับการจัดทีมแข่งกันเองในสนามเหย้าเยือนของแต่ละสโมสรมากกว่า คือเราต้องเข้าใจว่ามันอยู่ในช่วงที่ทุกทีมกำลังเตรียมตัว และสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือความปลอดภัยของผู้เกี่ยวข้องของทุกคน เข้าใจว่าการจะกลับมาแข่งขันได้ มันก็ควรจะมีเกมอุ่นเครื่องก่อนสักหน่อย เพื่อให้นักเตะได้ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมา แต่ในสถานการณ์แบบนี้ บางทีมันก็ควรจะเลี่ยง แน่นอนว่าตอนนี้เราคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว เรื่องนี้น่าเป็นห่วงมาก แต่ทางพรีเมียร์ลีกเขาก็มีการตรวจหาเชื้อสัปดาห์ละ 2 ครั้งอยู่แล้ว ก็น่าจะช่วยเรื่องนี้ได้บ้าง แต่ส่วนผมมองว่าควรเลื่อนเกมที่นอริชและสเปอร์จะลงแข่งออกไปก่อนดีกว่า คือรอให้ครบ 14 วัน แล้วระหว่าง 14 วันนั้นก็ตรวจหาเชื้อทุกๆ 2 สัปดาห์ตามเวลาปกติ ที่ต้องให้รอ 14 วัน เพราะในผู้ป่วยบางรายมันมีโอกาสที่จะตรวจไม่พบเชื้อก็ได้ แล้วถึงวันที่ทุกอย่างชัดเจน ก็ค่อยจัดโปรแกรมให้ทั้งสองทีมลงแข่งขันนัดที่ตกค้างอีกครั้ง น่าจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด แน่นอนและว่ามันอาจจะวุ่นวายหน่อย เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าถ้าเป็นช่วงเวลาปกติ 2 สัปดาห์มันก็แค่ 2 แมตช์ แต่จากตารางการแข่งขันที่ออกมาเวลานี้ 2 สัปดาห์มันอาจจะเป็น 5-6 แมตช์เลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าทางพรีเมียร์ลีกจะจัดการเรื่องนี้ยังไงนะครับผม ก็นี่คือประเด็นที่น่าสนใจในวงการกีฬานะครับ ซึ่งผมได้นำมาเสนอนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม ในวันนี้ผม แอดมิน Gorockged Studio ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ